หากต้องการเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำร้านจอห์นชาวไร่ สะดวกปลอดภัย เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รองรับการชำระเงินด้วยเหรียญ ยู เอส ดี ที สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำ quest กิจกรรมใหม่ นะครับ เทคนิคการทำ quest กิจกรรมกิจกรรมใหม่อ่าเพราะว่าบางคนจะงงว่าเอ๊ะ quest นี้มันทำยังไง quest นี้มันเป็นยังไง ไอแบบนี้มันคืออะไร นะอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายเฉพาะ quest ที่น่าจะติดกันนะครับ อย่างแรกมาดูตรงนี้ก่อน อ่ามาดู quest episode อ่าเอาอันนี้ละกัน นี่ ค้นพบสมาคมวิจัยสนธยาที่สะกดรอยตาม สาม ครั้ง นี่ ตัวนี้เนี่ย quest เนี้ยจะทำได้ตอนเอ่อ ในเมืองนะเวลาเราอยู่ในเมืองเนี่ย มันจะมีสัตว์มาเดินตามเรา มันจะเป็นสัตว์เดินตามเราอ่ะ ผมว่ามันแปลกๆใช่ไหม ปกติไม่เคยเป็น นั่นแหละครับ มันคือสมาคมวิจัยปลอมตัวมา ถ้ามันถ้าเรามีสัตว์เดินตาม ก็ฟรีคลิกเลยครับ เนี่ยนงนงเนี่ยมาจากไหน ป๊าบ อ่า เห็นไหม เราจะได้โทเค็นนะครับ เราได้โทเค็น แล้วก็เราก็จะได้วิญญาณด้วย แล้วมาดู quest นะว่าอัปเดตหรือเปล่า เมื่อกี้ เมื่อกี้ศูนย์ใช่ไหม เห็นไหมครับ ค้นพบสมาคมวิจัยสนธยาที่เราดามกลายเป็นหนึ่งละ ต่อไป ค้นพบสมาคมวิจัยสนธยาที่ปลอมตัวเป็นวัตถุโซเชียลหกครั้ง อันนี้ง่าย ผมเชื่อว่าทุกคนคงทำได้อยู่แล้ว ก็คือเดินไปเตะไหเตะอะไรนี่แหละ ที่มันอยู่ในเมือง แล้วก็เจอสมาคมวิจัยที่มันปรากฏตัวออกมา ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ก็ไหทั่วไปนี่แหละ ส่วนใหญ่เตะเตะยังไงก็เจออยู่แล้ว อ่า เรียบร้อยครับ มีนงนงตามอีกตัวนะ อ่า เตะได้เลย มาดูนะครับ ดูต่อ นี่ เห็นไหม ค้นพบโซเชียล อัปเดตขึ้นมานะครับ แล้วก็ นงไอ ตัวนี้ก็อัปเดตขึ้นมาเป็น สาม ครั้ง ข้อควรระวังนะ เอ้ย เดี๋ยวมีอีก quest หนึ่ง เอ่อ ค้นพบสมาคมวิจัยสนธยาปลอมตัวเป็น เอ้ย นี่ ตัวนี้ นี่นี่ ไล่ต้อนบุคคลน่าสงสัยและค้นพบสมาชิกวิจัยสนธยา หก ครั้ง อันนี้คือ นักวิจัยสนธยาเนี่ย มันจะปลอมตัวเป็น เอ็น พี ซี อ่า มันจะปลอมตัว เอ็น พี ซี เราก็ต้องดูมองหามันอะว่า เอ็น พี ซี ตัวไหน ซึ่งไอตัวเนี้ยส่วนใหญ่ผมเจออยู่ที่นอกเมืองนะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะมาลองหาที่นอกเมืองกัน แต่ว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวขอ อ่า ทำ quest ตรงนี้ให้เสร็จสักหน่อยแล้วกัน อ่ะ นี่ พี อาร์ มาอีกตัวละ นี่ครบครบนะ ครบสาม เดี๋ยวครบสามเรารับรางวัล นี่ขั้นสอง สะกดรอยตาม แต่ว่า เดี๋ยวมาดูนี้ไล่ตามบุคคลน่าสงสัยก่อนแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับที่ Channel หนึ่ง จะเห็น เอ็น พี ซี ตัวนี้มายืน เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยปกติไม่เคยมายืนตัวนี้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะเป็น quest ในส่วนของตัวนี้ นี่แกเป็นใครกันแน่นะ แกเป็นใครกันแน่ อันนี้ สามทับหก นี่ครับ เป็น สี่ทับหก อ่า ทีนี้ก็ครบนะ อ่า อธิบายนะ นักไล่ล่าเนี่ย ทำในเมือง ถ้ามีสัตว์เดินตาม ก็คือ quest นี้ นักไล่ล่า แกเป็นใคร ก็ดูว่าไอ้พวกสมาคมเนี่ยมันปลอมตัวเป็น เอ็น พี ซี แล้วไปคุยนะครับ จิตใจนักขายก็คือทุบไผ่แล้วก็ฆ่าไอ้ตีพวกนั้น ทีนี้ นักพิสูจน์ monster มี spy ในหมู่พวกเราเนี่ย พวกนี้เนี่ย เวลาฟาร์มแล้วมันขึ้นนะเวลาฟาร์มมันขึ้นได้มันจะเกี่ยวเนื่องกับตรงนี้ skill ตะเกียง เห็นไหมครับว่า skill ตะเกียงเนี่ยมันเพิ่มความสามารถในการเล่นในการโจมตีในช่วง episode บางอย่างก็เอาไว้ใช้ใน dungeon แต่ว่ามันจะมีตรงนี้นะครับนี่เขาบอกว่าเพิ่มอัตราปรากฏตัวของ monster สมาคมวิจัยส่วนยา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเมื่อกำจัด monster อ่ะตรงนี้แหละเนี่ยดังนั้นอย่าคิดว่าไม่ดี up level ให้มันด้วยเพราะว่าไอ้พวกสมาคมวิจัยเนี่ยถ้ามันโผล่มาให้เราฆ่าเราจะได้เหรียญนะครับเหรียญสมาคมวิจัยเห็นไหมเก้าร้อยกว่าเหรียญแล้วก็เราจะได้นี้ด้วย เอ่อวิญญาณวิญญาณของไอ้ตัวสมาคมวิจัยให้เก็บสะสมเพื่อเอาค่าพลังด้วยครับแน่นอนว่าถ้าใครเน้นฟาร์มใน Chaos ก็เอาวันนี้นะครับหรือคุณจะติดหนึ่งไว้ก็ได้ติดเลเวลหนึ่งไว้แต่ถ้าใครฟาร์มข้างนอกก็เอาตัวนี้ นะครับส่วนเลเวลตะเกียงมันก็อยู่ที่ว่าเราไปลง อ่ามันจะมีเลเวลเลเวลอยู่ ในการลงไอ้ dungeon episode ถ้าเราลงเยอะเลเวลตะเกียงก็ไปเยอะครับแล้วก็ทำตรงนี้ได้เยอะ ต่อไปนะครับ อ่าจะมีที่มันยากๆอยู่อ่าตัวนี้ตัวนี้ โทโคโทโคฟิวฟิวตัวนี้นะครับ อันเนี้ยมันคือการ up level โทโคโทโคนับเฉพาะกิจกรรมนี้ไม่นับย้อนหลังนะดังนั้น ถ้าเรา up level โทโคโทได้หนึ่งเลเวลตัวนี้ก็จะขึ้นหนึ่ง ทีนี้ถ้าใคร โทโคโทโคเนี่ยเขาแจกมาก่อนหน้านั้นแล้วใครที่อัพโทโคโทโคไป ห้าดาวหกดาวแล้วเนี่ยมันจะลำบากตรงที่ว่า ถ้าคุณมีโทโคโทโคหกดาวแล้วคุณจะดันโทโคโทโคเลเวลได้เยอะเนี่ย มันเหนื่อยมากเพราะมันใช้ถั่วเยอะดังนั้นคำแนะนำของผมก็คือว่ายอมเสียถั่วนะครับก็คือเดี๋ยวคุณได้โทโคโทโคมาใหม่จากกิจกรรมเนี้ยตัวสี่ดาวเนี่ยให้เอามามา up level เพื่อให้ตัวนี้มันง่ายขึ้นนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมมี เอ่อ ผมมีเหรียญอยู่ พอสมควรละ นี่นะเก้าร้อยเหรียญผมซื้อโทโคโทโคได้ หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นะ เมื่อกี้มันขึ้น ยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ นี่ ยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ใช่ไหมอันนี้ผมได้อีกสี่เลเวลนะ เห็นไหมยี่สิบสี่ทับยี่สิบสี่โทโคฟิวฟิว เห็นไหมได้ยี่สิบห้าด้วย นะครับได้ยี่สิบหกด้วย นี่ แล้วก็ยี่สิบเจ็ดกำลังจะเสร็จใช่ไหมครับเนี่ยไม่รู้ตันเท่าไหร่เดี๋ยวลองอัพดูเลยดีกว่า ผมเดาว่ามัน ผมเดาว่าตัน สามสิบ เลเวล เดี๋ยวมาดู สามสิบ อ่ะ เคลียร์ละ มี สามสิบ เลเวลนะครับ ดังนั้นถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้ก็จะเร็วขึ้น ก็โอเค ทำตามนี้เลย อ่า ทีนี้โทโคโทโคเหลือก็เอาไปขัดเกลานั่นแหละครับ ไม่มีอะไรแล้ว ส่วนอีกอันนึง กิจกรรมนี้ อันนี้วันละครั้งนะ เอ่อ เข้าร่วมกิจกรรมลุกลานของโลกของปีศาจโบราณเนี่ย ตรงนี้ครับ มันจะมี รู้สึกจะเป็นหกโมงครึ่งนะ ตรงเนี้ย ถ้าพลาดก็ต้องรอวันต่อไปนะครับ ตรงนี้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละนะ ที่ ที่ ที่น่าจะติดติดกันนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ อ่า แน่นอนว่าตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหม สะกดรอยตาม อ๋อ มีขั้นสองด้วยนะครับ เออ ดีดีนะ ประมาณนี้นะ งั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ